สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูพิมพ์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ครูพิมพ์นะคะก็จะมาทบทวนนะคะ บทเรียนที่เราเรียนไปในสัปดาห์นี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการดูแลรักษาอวัยวะกันใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันคะ เด็กๆเข้าใจพอเข้าใจกันไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะน่าจะเข้าใจเนาะว่าอวัยวะแต่ละส่วนของเราเนี่ยมีหน้าที่อ่าอย่างไร แล้วก็เพิ่มเติมก็คืออ่าบทบาทหน้าที่ของอวัยวะแต่ละส่วนนะคะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรเนาะ ในสัปดาห์นี้วันนี้นะคะ คุณครูพิมพ์ก็จะมีบทเรียนเพิ่มเติมนะคะ จะมาสอนเด็กๆนะคะ ก็คือ อาการ ฝึกอ่าน นะคะ ฝึกอ่านคำนะคะ ฝึกอ่านคำในบทเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวนะคะให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านและออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แล้วก็นอกจากจะมีบทเรียนแล้วครูพิมพ์ก็ยังจะมีแบบทดสอบด้านท้ายให้ด้วยนะคะ เด็กๆลอง เรียนแล้วก็ลองทำแบบทดสอบดูนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถทำแบบทดสอบได้ทั้งหมดกี่คะแนนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ฝึก อ่าน คำพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
ตา สะกดว่า ตอ อา ตา ขา สะกดว่า ขอ อา ขา มือ สะกดว่า มอ อือ มือ หู สะกดว่า หอ อู หู หัว สะกดว่า หอ อัว หัว ปาก สะกดว่า ปอ อา กอ ปาก แขน สะกดว่า ขอ แอ นอ แขน ให้เด็กๆลองทำแบบทดสอบหลังบทเรียนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเกมกันเลยค่ะ เลือกคำให้ตรงกับรูปภาพ
วันนี้ครูพิมพ์ก็มีภาระงานมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำตามรอยปะ ฝึกอ่านและระบายสีภาพให้สวยงาม วันเปิดเทอมเด็กๆอย่าลืมนำมาส่งครูพิมพ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ